空茜色い空を
ね
ねえ
君は
君は
覚えていますか
覚えていますか約束
ชูคิกิเลย
中の風が進む二人寄り添った
โอเคโอเค
คือปราสาทยิ่งใหญ่ไง
ปรับระดับผิวหนังเฮีย
เออก็ถ้าเองอัดคลิปแบบนี้เองแปลว่าเองไม่ได้ฟังปาดีดาของเราดิ
นะ อ่ะก็ฟังดินี่เราเปิดอยู่ดิ
อ๋อเละมันไม่เข้าคลิปหรอ
อันนี้
ไม่ก็เป็นเพลงประกอบไหม
ยิงเข้าไม่เป็นประกอบ
อะไรเทคเทคเทคอีโอเลน
ยิบ
เฮ้ยเชี่ยดูบุลลี่แย่ละ
ทำไมอ่ะ
อะไรคลิปอะไรวะใครออกไปแล้ววะ
คลีนโอ้ยเชี่ยเป็น ขอตั้งค่า
ไปไป
อ่ะไม่เรายัง
สีเหลืองสีเหลืองสีเหลือง
ตั้งค่ามาแล้วแหละ
เอาไอ้เหี้ยต่อพวกกูเลย
อุ้ยอุ้ย
เอา พอรอดแต่เราไม่รอดแล้วพอเผาด้วย
พอ
ตายคู่เลย
ต่ออะไรลงตกตำแหน่งตกมือ
อ่ะ เพื่อนเรากันบ้านให้ มันเสียอะไรนะเมื่อกี้ที่บอกเราคลีนอ่ะ
สีแดง
เปลี่ยนเป้าหมาย
ทิกทิกทิก
target lock
อ๋อจะ target lock on สีแดงเหรอ
ไม่เหี้ย target lock
สีเขียวมา
ไม่สน โอ้เต็มจอ
บังเกอร์ เอา
ขอโทษ อัดหน้าใครบางคน
เอ้ย
มาไหม ไม่มาครับ เอ้าเปลี่ยนเป็นวอลเปลี่ยนแล้วนี่เบอร์
ออก
เฮ้ยเหี้ยตีเขียวตีกูไอ้บ้าอย่ามาตีออกไหม
ฝึก กัดล็อก target ล็อกเป็นสีแดงใช่ไหม
เออตามนั้น
ต่อตรงยาวไหม
แต่กูมาสีเขียวอยู่เฮ้ย
พอไปเลย จริงเราเล่นยูเดอร์หมดเลยเหรอ
ไม่บ้าเปล่ามีแต่พวกเกย์ที่เล่นอ่ะ
ก็ดีดิ
ไม่อยาก
พอทางต่อไปถึงยังอ่ะ
ยังไม่ถึงเหลือหน่อยหนึ่ง
โอเค
เดี๋ยวเรากลับมาซื้อที่
นี่เพื่อน เราทำอะไรนี่คนดินกัดเฮ้ยเหี้ยสี
เปิดตอนทางบ้านไง
ไอ้คิดอะโซเฮ้ยยัง
ไอ้สีเหลืองมั้ย
สีเหลืองไปบ้านเรา
อ๋อไปทางไหนอะ
อ่า มัน
โดนระดับไว้ก็ไม่มีอะไรอยากเกิดเอื้อขวบ
โอ้ยเหี้ยว่าจะลั่นเนี่ย
ไปทางนี้ การมีบล็อกแค่ไหม
มีไม่มี
ไอ้การ
<laughs> ทำไมตกอ่ะ
เหลือ
ไอ้บอกว่าตกอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ยจะหักหลังไม่เลยนะเนี่ย
เจ็ดนี่ มันถือกล้วยจริงๆเลย
ไอ้กล้วยบ้าเลยบ้าจริง
เดี๋ยวกูกลับเพื่อนมึงแล้ว
เฮ้ย โคตรบ้าเลยกัน
เฮ้ย เราก็เปะเฉยๆหรือกูเปะแค่บล็อกเดียว
เฮ้ยนานๆทีเราเพิ่งเห็นเองทำตัวแบบไอ้พ่อ
เออ เออแต่มันไปบ้านเรานะใครอยู่มั่งอ่ะ
ไม่อยู่
ไม่อยู่ดิ
เต็มตัวแตกแล้วบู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 บัวบู
ทำอะไรมันทำอะไรกูตกอีกแล้ว
ไอ้พวกคนกูโคตร
ตกไวอ่ะ
เอ้ยมึงวาง
สวยเลย
potion เสร็จแล้วอ่ะ
อะไรสมโหฉันเหี้ยอะไร เหี้ยพอสมบูรณ์ชิบหายแล้วเมื่อกี้
ขยันตกจังว่าตานี้
เอ้ยมันมี potion ปลาและ slow ด้วยเหรอ
ไม่มีเอ้ยมีดิก็ไอ้นั่นอะ
ไอ้
อะไรอย่าง
ตกใจหมดเลยบิดอยู่ดีๆทำไมตัววิ่งช้าโดนสีแดงทุบตายเลย
ตัวอ้วน
มานั่นแหละ
ทำอะไรนี่หนู ของกดเหรอเดอะเมดเหรอ
ใครทำอ่ะไม่ได้ทำ
ยา
ใครทำหรอก
ไอ้พวก
เดิน
<laughs> ตามตาอยู่เดี๋ยวมึงตกหลุมเดียวนี่ ผมไม่หายเลย
แดงมาสีแดงมา
เอ้ย มันโยนยาไม่โดน
ใครบอกหน้า
ไอ้พวกหลังเอ้ยพอมามาอ้าว พอมา
กัน
ด่ามันทิ้งดิ โคตรทิ้งเลย
เฮ้ยเหี้ยไม่ตายไม่ตาย
เรยูซ่า
ตามนั้น
ไม่ลองปาดีดาก็แพ้ไปดิ เอามันมาบ้านเหรอ
เลยตีนี่มันเลยมวยอย่างเงี้ย
สีเหลืองบ้านมีอะไรโอเคเดียว
เออตามนั้นแหละ
ใช่ของเก่งเดียว
ไปสิพวนทาง
มันอยู่กันสามตัวแล้วนะ
หายไม่ปื้อจะกี่ตัวเราก็ชนะได้หมด
โอ้เนี่ยมันอยู่
มันคือพลังการเทคงูไอ้พอรู้จักเทคงูไหมมึงรู้จักเทคงูไหมไปละ ไอ้เหี้ยสิ
ประตู
ตามนั้น
เอ้ยทำไมของมันเรียงไม่อยู่เหมือนเดิมเลยวะ
เพราะมันพวน
ดาบมันอยู่ช่องหนึ่งแล้วก็บิดอยู่ช่องสองโอเค
มันจะไปบ้านเรามันไม่รู้นะ
ตามนั้น เฮ้ยใครสีเขียววิ่งโดนละ
ใครอยู่ที่บ้านวะ ใครตีอยู่ อ๋อ
รอเอง
ได้ยินเสียงตีแต่ไม่รู้อยู่ไหน
โอ้ยเหี้ยบ้านขุดช้าเหี้ยอะไรนี่
แอบ
คนเก่งมันขุดช้าชิบหายเลยมันคืออะไรวะ ติดยาววะ เฮ้ย
เฮ้ยกู3-1กับสีเขียวชนะว่ะไม่แพ้เต็มเลยทีเดียวหมดเลยนี่เบอร์
มันน่า ไปจนขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ โคตรกากเลยสีเขียว
ไม่ กลางไง
ไม่ได้เลยไม่ซื้อชุดเกราะไปเลยอะเมื่อกี้อะไรอ่ะเฮ้ยมันกากเกินเลยอ่ะ
มันกี
ไม่รู้หาคำไหนพูดเลยอะแบบเพิ่งเกิดอ่ะน่าจะได้คำนี้
ตามนั้น
เมื่อกี้ถึงบ้านสีเหลืองนะ เสียดาย
ฟอสซิกิง
ว่าแบบว่า
ไอ้นี่เดี๋ยวไปกับกูไหม
เอาเชียร์กูตก
เดี๋ยว ซื้อไฟไป ซื้อระเบิดไม่ใช่ซื้อระเบิด
ไม่ อยู่พอ
ไปลุก
ทำมา
กัดเพลงนี้ไม่ติดลิขสิทธิ์เหรอไม่มีใช่ไหม
ถ้าเราพูดได้ก็ไม่น่าจะติดมั้ง
ขึ้นมาลิขสิทธิ์ เราขึ้นไม่ได้เนี่ย
<laughs> กูไม่ได้เอาอะไรได้นี่พี่ไม่ติดเรื่องเสียงมันลงได้นะแต่มันจะติดเหลืองอ่ะ
เปิดอะไรได้อ๋อ
เออกูโดนแล้วไอคลิปไอเทคอะไรท่านอ่ะ
มีด้วยใส่ด้านมีด้วย
<laughs> ไอคลิปอะไรโดนการหักหลังของพ่อ
ไม่สีเหลืองจะมา
ไม่สน
ไอ้ใครไปสีเหลืองอยู่บ้างตอนนี้
อุ้ยอุ้ย
กู
อยู่สีเหลืองเหมือนกัน
เออ
บอกแล้วคุณเอาไปรู้
ไปเดี๋ยวมีไฟเดี๋ยวกูจะลงไปปิดไฟให้
ตาย ไอ้นี่มันยัดหน้าได้เหมือนใครเลยนี่เบอร์ไอ้บินนี่
ตามนั้น
จีจี ชนะละ
กด
ปีคลิปอ๋อยังไม่ชนะนี่หว่า
ปิดไฟไปดิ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 
ยัง
ปิดไฟไปดิปิดไฟไปดิ
เนี่ย เฮ้ยเหี้ยใครรูดของไอ้พ่ออุบาทชิบหาย โยโยโยมาดิโยมาหนึ่งสแต็กดิ
ไปหายโว้ย
ขวชิงกิง
เอาในกล่องเองแล้วกันครับ
อุบาทอะพ่อ โกก็ยังไม่มีเลยน่าเกลียดจัง อืม บะหมี่ทูเบอร์
ไปไล่ล่ากัน
ไป
เฮ้ยมันไม่ตกแถบวะ
เราก็สร้างเสร็จเพิ่ม
อะไรนิวเสียอะไร
สีเขียวเหลี่ยม
กูยังไม่เล่นความสามารถ ability เลยกูนี่เก่งจริงๆเลย
ใช่เหรอ
เออยังมันไม่อะไรใช้ได้ดีอะไม่ชอบ
พอบอกดิเออมีอยู่สองอย่างที่เดียเราเห็นแล้ว
ตามนั้น ซอสแมนบางทีมันรับกลับอะแล้วก็บิดกูก็บิดอยู่แล้วด้วยกูต้องบิดเพิ่มวะ
มาติดไฟกัน
มันบิดเร็วกว่าแล้วไอ้ไฟหอยพ่อ ลงโคตรเร็วเลยเปลี่ยนชอบ
บิดแบบนี้มันง่ายกว่าเยอะเลย
เออง่ายกว่าเยอะเลย
ง่ายสบายสบายอ่ะ
แต่ไม่ชินเฮ้ย
มีแต่หมา
เวลาหยิบบล็อกมาคัดกูไปหยิบอิฐมาคัดอะไร <laughs> แล้วตัวแต่ว่ามันเหลืออยู่บ้านคนเดียวละ
เออ
จีแล้วพอ
ทำไมกู
มาดิ
ว่าตกรู
ทำไมมึงตกเหรอ
ว่าตกรู
เฮ้ยสมเพชเหรอพอ
ไปฆ่าตัวเองดิอย่าเพิ่งพอ
เออ <laughs> เดี๋ยวกูไม่ใช่ต้นไหมเนี่ยกูกดขี้ขวารัวๆเฮ้ย เปลี่ยนอะไรดิซาโลเน็ต รีดูฮิลเลอร์ดีกว่า แปะ
ไปไหนตอนนี้
ไปล่าเนื้อมันดี
ไม่มึงอยู่ไหน
อยู่บ้าน
บ้านใคร
มัน
<laughs> ที่ใครลง
โอ้หมายเลขขวบ
ตามนั้นเลย
บ้านสีเขียวกัน
ตามนั้น
สีเขียวอยู่
ไม่ต้องห่วงสีเหลืองนะสีเหลืองเดี๋ยวเราจัดการเอง
ไม่
น่ารักมากเลยแต่ละตัว
ห่วงมากเลย
ชอบว่ะแบบเวลาเล่นแบบหมดแบบไหนเนี่ยมันไม่มีคนเก่งเข้ามาเล่นเท่าไหร่
ดีละ เฮ้ยแต่เราคนเวลาบิดปกติมันโคตรกากเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บน่ารักจริง
โอ้ไปด่านปืนแล้วแม่งหนุกแน่นอน
ๆ กด RO อากิโอกิตกไอ้คิปเปอร์บอยที่ออกไป เฮ้ยอะไรนี่
ลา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 
เฮ้ยเฮ้ย น่าเกลียดไปเปล่าเฮ้ย น่าเกลียดจังวะ
อะไรอะไร
เฮ้ย
อะไรอะไร
พูดตามจริงน่าเกลียดมากเลยเฮ้ย
Triple kill
ตกไปดิบอกตกไปดิ
กูบินที่สูงกับมึงว่ะ
ไม่เอาเฮ้ยโอกเลย
เพื่อนเราตกไปแล้วโดนแอนดรูกูทับหัวตาย
สมเพช
เราก็ตกไปแล้ว ได้คิดไว้ใช่ไหม
ก็ได้แล้วแต่บอลไม่น่าเกลียดวะไม่ชอบเลยไอ้บอลน่าเกลียดเลย
เออ
เข้าไปช่วยเฉย